เท่าที่คุยกันมา พี่แขกเองก็ friendly มากก็ยอมรับทุกความคิดเห็นโดยเฉพาะเราเอาวิถีของเราเนี่ยซึ่งเราแอบกังวลเล็กน้อยว่าความเป็นวิถีของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างจากวิถีของพี่แขกเองแต่ว่าสิ่งที่ที่สัมผัสจากพี่แขกที่ผ่านมาเนี่ยแกใจกว้างมากแกเปิดรับในทุกรูปแบบโดยเฉพาะพอเรานำเสนอวิถีของเราเนี่ยแกก็แกก็บอกทุกครั้งที่จะได้ยินจากพี่แขกว่าเออน่าสนใจนะเอ็ม
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเอ็มเยอะมากเลยนะฮะก็คือว่าทัศนคติ เขาจะพูดถึงเรื่องหนึ่งอยู่เสมอเกี่ยวซึ่งผมว่ามันจะสื่อ concept ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวงานของเขาแล้วก็ตัวสถานที่ผลิตงานของเขาก็คือเรื่องของดินนะฮะ มันก็เลยเห็นถึงอะไรบางอย่างว่าแนวแนวคิดการมองโลกของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วมันทำให้ผมเนี่ยตีความแล้วค่อยๆเข้าหาแล้วก็ทำการเอาข้อมูลตรงนั้นมาใช้ในงานออกแบบครับ ผม รู้สึกได้ถึงพระผู้เป็นเจ้าในตัวเขาเยอะมากอะฮะแล้วในทัศนคติของผมเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามีแต่เราไม่เห็นซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็เอามา create เป็นเป็นคอนเซปต์ในการทำงานร่วมกับเอ็มเขาฮะก็คือ เราจะสร้างบูธที่รู้สึกถึงได้แต่มองไม่เห็นก็เป็นเรื่องของ การอุปมาอุปไมย พระผู้เป็นเจ้ากับลมก็คือเอากระเบื้องเซรามิกของของเอ็มนะก็คือไอ้กระเบื้องเซรามิกเบญจเมธาเนี่ยนะฮะมาประกอบในบูธแล้วทำให้มันเกิดเสียงด้วยด้วยลมพอลมมันกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดไอ้ space ที่มันออกแบบเนี่ยมันก็จะถูกทำให้พิเศษขึ้นด้วยเสียงของเซรามิกทำให้มีตัวตนขึ้น ผ่านสถาปัตยกรรมครับ
ผมเป็นคนชอบทำงานร่วมกับคนเสมอมาแล้วก็พอร่วมงานครั้งนี้มันก็เห็นในรูปแบบมิติที่มันแตกต่างกันแล้วก็ผมเองก็เคยเป็นสถาปนิกแล้วออกจากวงการมาสักพักหนึ่งแล้วพอการที่จะล่องร่วมมือกับสถาปนิกอีกครั้งหนึ่งก็มีความตื่นเต้นพอได้ร่วมงานก็เห็นถึงความพึ่งพากันอีกครั้งแล้วก็เราคงไม่ไม่ไม่ทิ้งกับสายงานด้านนี้แล้ววันหนึ่งการทำงานแบบแบบนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่รู้สึกว่า มันมันมีความหลากหลายมากขึ้น
อยากเชิญคนทั่วไปที่รู้จักสถาปนิกกันน้อยนะฮะคือไม่รู้ว่าพวกเราทำอะไรไม่รู้พวกเราสำคัญยังไงให้อยากให้มางานนี้จะรู้จักพวกเรามากขึ้นว่าพวกเรามีส่วนสำคัญในการผลักดันสังคมด้วยการออกแบบยังไงได้บ้างอยากให้คนเหล่านี้ที่ว่าเขาไม่ค่อยรู้จักพวกเรามากันเยอะๆนะครับ
อันดับแรกนี่ผมตื่นเต้นละผมไม่รู้แหละใครจะไปไม่ไปอย่างเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากไปมากก็ชวนครอบครัวไปเพราะว่าเป็นงานที่ทำให้เรารำลึกถึงตอนวัยเด็กเนาะการไปครั้งนี้เป็นการที่เรารู้สึกว่าเต็มที่มากแล้วการด้วยร่วมได้มีเกียรติได้ร่วมกับทุกๆศิลปินทุกๆนักออกแบบแล้วก็สถาปนิกเนี่ยอย่างน้อยอ่ะตัวผมเองอ่ะผมจะได้ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆแล้วผมคิดว่าไม่ควรจะพลาดจริงๆในการร่วมงานในครั้งนี้ก็งานอาสาอาจจะเป็นมิติใหม่ของของการจัดงานอาสาผมอยากจะรอทุกท่านแล้วก็ เจอพี่น้องในการพึ่งพาอาศัยครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ